โหน่ากินมาก กินแล้วนะจิ้มครีมด้วย
กินแล้วจิ้มครีมด้วย
โอ้ยหมดในพริบตา เชอร์รี่หมดในพริบตาใช่ไหม ชอบอะไรมากที่สุดคะ หนูชอบอะไรมากที่สุด เชอร์รี่เหรอ
ทั้งหมด
ไหนมีรสชาติอะไรมั่งเนี่ยวันเนี้ย เป็นไง อ่ะกระดาษกระดาษ วันนี้กินรสอะไรมั่งคะ อ้ำโอ้ใจเย็น เหลือครีมมาให้แม่กินด้วย
เมื่อกี้อยู่ๆทำไมขวดน้ำเลื่อนเองอะ
อ๋อ น้ำมัน <laughs> อันนี้ไง น้ำมันอยู่ใกล้ใต้ก้นแก้ว
อ้าวเอาเลยเอาเลย
อยากกิน อยากกิน อยากกิน
เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวอร่อย
ได้
ได้เหรอ
มะนาว มะนาว มะนาว
ได้ยังไง
มะนาว มะนาว
ครีมอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอคะ ไหนลองชิมดิรสชาติอะไรอร่อยบ้าง
มะนาว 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 มะนาว
เลย
มะนาวหวาน อยากลองจิ้ม
อืม
มะนาวจิ้มครีมด้วย ช่วงหนาวๆกินไอติมก็ดีอร่อย
เหรอ อืม
หยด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 
เออ
เสร็จหรือยัง แม่เสร็จหรือยัง <laughs> หยดหมดแล้วเนี่ย
โอเค ทุกคน บ๊ายบาย กินต่อให้สนุกเลยนะ
โอเค